รีวิวสินค้าค่ะ วันนี้สั่งจักรเย็บผ้ามินิมาใช้ มาดูกันเลย เอ่อ แกะด้านนี้แล้วกัน เผื่อมันมีปัญหา อ่า ดูกันนะคะ อืม โอเคนะ คือกล่องไม่ ไม่มีรอยบุบมากเท่าไหร่ค่ะ อ่า เห็นไหมคะ ก็มีนิดหน่อยตรงมุม อ่า เดี๋ยวดูข้างในกัน อืม น่ารักเชียว ว้าว <laughs> มินิจริงๆค่ะ ดูสิ อืม อ่า มีอะไรมั่ง นี่อะไรคะ อ๋อ อะแดปเตอร์มันหรือเปล่าเนี่ย เอ้ย เอ้ย นี่รอยอะไรอะ รอยนี้น่าจะเป็นกาวค่ะ น่าจะเป็นกาวนะ เดี๋ยวดูซูมดู อืม กาวค่ะ ไม่ ไม่ ไม่ใช่รอยขีดข่วนอะไรนะ น่าจะเป็นกาวทำเปรอะ เอ่อ ดูเขาทำเปรอะเลอะเทอะไว้ก็นะ นิดนึง อ่ะ โอเค คะแนนเต็มสิบลดลงอีก เหลือแปดก็พอ อืม เห็นไหม อันนี้ก็มีกาวติดเหมือนกัน รอยกาว เนี่ย คะแนนเต็มสิบให้แปด อืม อืม แถมกระสวย เข็ม อืม เดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่า เดี๋ยวจะเทให้ดูนะจ๊ะ อืม มาดูกัน ค่อยๆ โอเค ไปดูซิ อืม กระสวยสี่อัน เข็มหนึ่งเล่ม อะไร อะไรอีกอันหนึ่ง แบนๆ คือ อ๋อ ตัวเกี่ยวได้ นี่ เห็นไหมคะ มันจะเป็นตะขอ นี่ โอเค อ่า อันนี้ก็จะมีสายชาร์จ อะแดปเตอร์ ใช่ไหมล่ะ ส่วนอันนี้ก็เดี๋ยวแกะดู เป็นยังไงมั่ง ตัวเครื่อง มีความคงทนแค่ไหน เดี๋ยวมาดูกัน อืม ก็หนักอยู่นะ ถือถือก็หนัก ถือว่าดูเป็นแน่นๆอยู่กับราคาเนี้ย ถูกมากเลย ร้อยแปดสิบกว่าบาทค่ะ เครื่องเนี้ย อืม ดูสิ อืม อืม เสียงมันจะแน่นๆนะ เวลาเคาะดูแล้ว นี่ตรงนี้กลวงนิดนึง อ่ะ เดี๋ยวดูซิอะไรข้างใน อ๋อ ไว้ใส่ถ่าน โอเค ใส่ถ่าน อืม โอเคอยู่นะ อืม เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ จะ อ่า รีวิวการใช้งานนะคะ ว่ามันใช้งานยังไงนะคะ อ่า คลิปนี้ก็ให้ดูแค่นี้ก่อนละกันเนาะ โอเค ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ